สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Meme Sea นะฮะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนหาดาบไฟนะฮะแล้วก็ดาบแมวฟอปป้าดาบกล้วยนะที่แบบว่าวันนี้ผมจะมาสอนหานะครับแล้วก็เดี๋ยวเริ่มจากการแบบสอนหาดาบไฟก่อนเลยแล้วกันนะฮะวิธีการหาดาบไฟนะคุณผู้ชมครับนี่สมมติว่าเราเกิดมาที่เกาะแรกใช่ไหม นี่ดาบไฟมันก็จะอยู่กับบอส quest level 250นะฮะ นี่เราสามารถซื้อได้ที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้เราจะไม่สามารถซื้อได้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ก้อนหินไฟนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ใช้ตังค์ประมาณ 10,000 บาทแล้วก็ก้อนหินไฟนะฮะก้อนหินไฟเนี่ยหาได้จากบอสตัวนี้เลยนะฮะนี่บอสด็อกเลเวล250นะฮะแล้วก็จัดการบอสด็อกได้เลยนะฮะแล้วก็นี่คือ skill ของดาบไฟนะครับเดี๋ยวมาดูท่าฟันก่อนนะฮะนี่คือท่าฟันนะคุณผู้ชมนะครับ และนี่คือ skill นะครับ skill ที่1เป็น skill Z นะนี่เป็นการยิงคลื่นไฟออกไปนะคุณผู้ชม แล้วก็ท่าที่2เนี่ยจะบอกเลยว่าแรงมากนะครับ เป็นการแบบใช้พลังไฟแบบรอบๆตัวเรานะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ คือแรงมากครับคุณผู้ชมเห็นไหม บอสแป๊บเดียวตายเลยนะฮะแล้วก็ดาบไฟเนี่ยเวลาที่เราฟันใช่ไหมนะครับ มันจะติดไฟนะคู่ต่อสู้จะติดไฟแล้วก็โดน burn ไปเรื่อยๆเลยนะฮะนี่เขาว่าดาบเนี่ยเป็นดาบที่โหดสุดในเกมนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวรอให้บอสเกิดก่อนนะฮะแล้วก็หินไฟเนี่ยหาได้จากบอสตัวนี้นะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้นะฮะ มันอาจจะได้ไม่ก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมนี่ถ้าได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาก้อนหินไฟเนี่ยนะฮะนี่ เอามาซื้อกับดาบได้เลยฮะคุณผู้ชมนะครับนี่ซื้อได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเป็นดาบไฟแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นดาบฟอปป้านะครับนี่ดาบฟอปป้าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่ จะชื่อว่าดาบฟอปป้า power นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมดาบฟอปป้านะครับแล้วก็มีทั้งหมด2 skill นะครับนี่คือท่าฟันของมันนะฮะ สังเกตเลยว่ามันจะเป็นแมวเนี่ยแล้วก็จะมีแบบว่าออร่าสีแดงนะคุณผู้ชม แล้วก็จังหวะนี้ฮะเดี๋ยวผมจะลองฟันใส่บอสนะนี่ โอ้ก็แรงใช้ได้นะขึ้นอยู่กับที่เราอัพ stack นะเวลาฟันนะคุณผู้ชมยิ่งเราอัพยิ่งแรงฮะแล้วก็นี่คือ skill เนี่ย มันยิงเป็นเลเซอร์ครับคุณผู้ชมฟอปป้าถูกสาบเวลาที่โดนมอนหรือว่าตัวอะไรเนี่ยมันก็จะระเบิดเหมือนเมื่อกี้นี้นะฮะ แล้วท่าต่อไปครับเป็นพลังแมวฟอปป้าระเบิดนะฮะฟอปป้าถูกสาบระเบิดนะฮะเป็นท่านี้เลย นี่ จะแบบว่าเป็นพลังที่แบบว่าเรียกแมวมาสี่ทิศทางแล้วก็ระเบิดตรงกลางตูม เนี่ย โคตรเท่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวิธีหาเนี่ยมันหายังไงนะฮะสมมุติว่าเราอยู่ที่เกาะแรกใช่ไหมอันนี้คือจุดเกิดของเรานะคุณผู้ชมเราจะเกิดที่ตรงนี้ใช่ไหม นี่เราก็มาที่ตรงนี้ฮะ มันจะเหมือนมีภูเขาอะครับที่มันแบบว่าเป็นทางเดินได้ครับคุณผู้ชมเนี่ย พอมาถึงแล้วเนี่ยมันจะเจอกับตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีแมววงสีน้ำเงินนะคุณผู้ชมนะครับนี่เราก็กดรับ quest ไปนะและจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่แมวตรงสีแดงได้เลยครับนี่ ระวังนะตรงพื้นลาวาเนี่ยมันเป็นลาวาเนี่ยเราไม่สามารถโดนได้นะคุณผู้ชมนะครับนี่เราก็ทำการกดคลิกนะฮะ quest บอกว่า0/1000เนี่ยเราก็กดคลิกไปให้ถึง 1,000 นะฮะ พอเรากดคลิกครบ 1,000 แล้วเนี่ยเราก็จะได้ดาบแมวฟอปป้ามาใช้นะคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นดาบแบบนี้เลยนะฮะมันเรียกว่าดาบได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะนะ <laughs> นะดาบอะไรก็ไม่รู้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคุณผู้ชมเนี่ยฮะ ระเบิดนะฮะแล้วก็เรียกแมวมาสี่ทิศทางระเบิดตรงกลางฮะนี่ นี่คือดาบแมวฟอปป้าถ้าถามว่าทำไมพูดเบาๆนะเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนคืนนะและอาจจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดด้วยนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าผมได้ยินนะฮะเอาแหละก็ดาบต่อไปเป็นดาบอันสุดท้ายก็คือดาบกล้วยนะฮะดาบกล้วยวิธีหาก็สมมุติว่านี่คือเกาะแรกใช่ไหมนะครับ นี่แล้วก็นี่คือร้านค้าสุ่มผลนะครับเราก็มองไปทางเนี้ยมองไปทางนี้แล้วก็พุ่งไปนะครับ พุ่งไปแล้วก็จะเจอกับตรงนี้ฮะไอ้ตรงที่มันเหมือนเป็นท่าเรือฮะคุณผู้ชม แล้วเราก็มาตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่มาตรงนี้นะ แล้วก็มายืนตรงนี้แล้วก็หันไปแบบนี่หันตามผมเลยฮะหันไปทางนี้สมมุติว่าตรงนี้เป็นตรงกลางหันไปตรงนี้นี่ แล้วเราก็บินหรือว่าไม่ก็เดินทางไปครับนี่ฮะ เราก็จะเจอเกาะเกาะหนึ่งที่มันอยู่ทางนี้นี่ไงครับคุณผู้ชม พอมาแล้วเนี่ยนี่คือหน้าตาเกาะก็จะเป็นเกาะสีม่วงนะฮะ เป็นเกาะสีเหมือนแบบพื้นเหมือนเวียดนามพีชเลยนะฮะ นี่ฮะเกาะนี้ครับพอมาถึงแล้วเนี่ยดาบกล้วยเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ตรงนี้ฮะ นี่ ตรงนี้เลยฮะราคาอยู่ที่ 15,000 นะครับผม แล้วก็เราจะไม่สามารถซื้อได้เหมือนเดิมครับเราต้องไปหาหินสีเหลืองนะครับหินสีเหลืองหาได้จากไหนนี่เลยนะฮะ หาได้จากบอสตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็สามารถรับ quest เพื่อแบบว่าได้ตังค์จากการฆ่าบอสนะฮะนี่เราต้องฆ่าบอสตัวนี้นะครับเป็นบอสไอ้นี่ฮะ เป็นบอสหมาถือกล้วยนะคุณผู้ชมคอจับนะฮะ เราก็จัดการ หมาถือกล้วยได้เลยครับคุณผู้ชมนะฮะพอจัดการแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสได้หินสีเหลืองนะฮะ อาจจะไม่ได้นะแต่ว่าอาจจะได้ก็ได้นะคุณผู้ชมแต่นี้เราก็ฆ่ามันไปครับ ฆ่ามันเรียบร้อยนี่คือเกลือนะฮะคือไม่ได้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเก็บหินไฟก่อนเดี๋ยวผมจะฆ่าอีกสักตัวดูซิว่าจะได้ไหม ไม่รู้สึกว่า quest มัน bug เนี่ยฆ่าบอสตายแต่ว่าไม่ได้ quest นะครับคุณผู้ชม อะไรวะ นะมาเดี๋ยวลองตีอีกสักรอบนะฮะ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โจมตีเข้าไป ฆ่ามันไป ผมว่ารอบนี้ผมไม่เกลือแน่นอนนะฮะเพราะผมดวงดีไงนะ เอาเรียบร้อยครับจะตายไหมจะได้ไหม เอาเรียบร้อยได้แล้วครับนี่ครับนี่ก็เป็นหินสีเหลืองนะคุณผู้ชม เป็นหินที่แบบว่ามีกล้วยอยู่ข้างบนนะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือหินที่เอาไปซื้อดาบนะคุณผู้ชมนะกล้วยตรงนี้น่าสนใจจัง <laughs> <laughs> นะเมื่อกี้มันเท่จังเลยอะนะโอเคครับก็เอาหินเนี้ยไปซื้อได้เลยครับคุณผู้ชมนะเป็นหินกล้วยนะฮะหรือว่าหินสีเหลืองนี่เองนะฮะพอได้มาแล้วเราก็ซื้อได้เลยครับจึ๊บราคา 15,000 บาทนะฮะพอซื้อมาแล้วเนี่ยหน้าตาดาบเนี่ยมันนักก็จะเป็นแบบนี้เลยมันเป็นระดับอันนี้ฮะไม่ธรรมดานะฮะหรือว่า uncommon นะฮะ เป็นดาบที่อยู่ในระดับ uncommon นะคุณผู้ชม แต่ดาบแมวเมื่อกี้เนี่ยเป็นระดับสีดำอ่ะมันน่าจะเป็นระดับ legendary นะ อันนี้คือดาบกล้วยนะ <laughs> แม่อย่างก็หนังอินเดียนะฮะเอากล้วยมาเป็นปืนนะฮะแต่นี่เอากล้วยมาเป็นดาบนะครับแต่ว่าหินซื้อไปแล้วนี่หินก็ยังไม่หายไปนะคุณผู้ชมนะฮะก็ที่เหลือก็ทิ้งไปเลยฮะหรือไม่ก็ให้เพื่อนเอาไปซื้อต่อก็ได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นดาบกล้วยที่สามารถฟันได้และนี่คือ skill ของมันมีทั้งหมด2ท่านะ ท่าที่1คือการโยนกล้วยนะ น่าจะเป็นการยิง beam นะไม่ก็เลเซอร์นะคุณผู้ชม โอ้ เฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นบูมเมอแรงเลยแล้วก็ไปโดนมอนใช่ไหมมันก็จะระเบิดนะฮะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโคตรไกลเลยว่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมยิงใส่มอนใหม่เมื่อกี้มันไม่โดนไงรอบนี้ก็ไม่โดนนะฮะ ไปบอสตัวนี้มันยังไงวะเนี่ย อะเฮ้ยมัน warp ได้ด้วยเหรอบอสตัวเนี้ยเฮ้ยมันก็โกงเกิน ฮะ เดี๋ยวมาดูท่าสองกันดีกว่าฮะ ท่าสองเป็นกล้วยดาวตกนะฮะนี่เสกกล้วยลงมาระเบิดนะคุณผู้ชมเป็นไงขอดเฟี้ยวนะฮะ เฟี้ยวจริงๆนะฮะแต่ว่าท่าหนึ่งเนี่ยยิงไม่ค่อยโดนเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวจะลองยิงใหม่ดูซิว่าจะโดนไหมนะครับ ยิงเข้าไป อ้าวโดนฮะอ้าวแต่มันไม่ระเบิดว่ะมันโดนยากหรือว่าบอสตัวนี้มันมีฮาคิสังเกตวะ มันต้องมีฮาคิสังเกตแน่เลยเมื่อกี้มันหลบ skill ผมครับ นี่ยิงใส่มอนพวกนี้ดีกว่านะฮะเป็นเกาะใหม่นะเกาะนี้ เอ้าไอ้เหี้ยไม่ระเบิดเฉยน่าจะเป็นการปากล้วยไปเฉยๆนะคุณผู้ชม ปากล้วยแล้วก็กล้วยมันก็พุ่งหายไปเลยนะฮะไม่ได้กลับมาหาเราด้วยนะเนี่ย มันเป็นเอาแบบท่าที่โจมตีแบบระยะไกลได้อะไรเงี้ยนะฮะ นะไอแสดงว่าเมื่อกี้ที่มันกลับมาน่าจะเป็น skill จากบอสนะ <laughs> นะน่าจะเป็น skill จากบอสนะคุณผู้ชมเนี่ยมันพุ่งแล้วมันก็พุ่งไปเลยฮะ เอาละครับก็นี่ก็คือวิธีการหาดาบไฟ ดาบฟอปป้าดาบกล้วยแล้วก็มีทั้งหมด3ดาบที่วันนี้จะมาสอนหานะฮะเอาละครับก็สำหรับวันนี้นะก็ขออภัยมากที่ต้องพูดเบาๆนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นตอนมืดแล้วไงนะฮะมันรบกวนชาวบ้านนะครับเว้ยเจอผลว่ะ แม่เอาเป็นว่าเราก็ขอตัวลาไปก่อนโหผลโมจินี่หว่า นี่นะฮะเอาละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า